สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องครับผมชาวช่อง YouTube นะครับผม ทางแฟนเพจ Facebook นำกันแล้วกันครับผม โอ้มื้อนี้ฝนตกครับผม ฝนตกสองมื้อแล้วครับ อยู่กับผมเช้าวันที่สิบสองครับผมมกราคมสองห้าหกหกครับ สวัสดีปีใหม่นำกันแล้วกันนะครับผม มื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องนะครับผม ไปเที่ยวทางพยัคฆ์ครับ โอ้ยฝนดีครับครับผม ฝนดีอีหลีครับปีนี้ครับ พายุครับ เป็นหวัดเป็นหยังไปล่ะครับผม โอ้ย กำลังเดินทางไปครับผมสำนักงานจอฟอนครับผม ไปยัง เดี๋ยวคอยติดตามกันตอนต่อไปครับผม เดี๋ยวไปฮอดแล้วผมมีถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนครับ ขอบคุณครับพี่น้อง เอ้ยฝนดีครับครับ โอ้ปัดน้ำฝนก็แตกตัวเนี่ย ยางหลุดยางหล่นไปเบิดแล้วล่ะเอ้า พี่น้องครับเดี๋ยวไปฮอดแล้วผมถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม นี่ครับฮอดแล้วครับพี่น้องครับ อู้น ไปกัน เฮ้ย ไอ้คันนี้จอบหยังเนาะนี่เนาะ เฮ้ยจอบหกครับ งามอีหลีครับงาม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  ป๊าด เราเห็นรถได้งามแต่ว่า สี ตื่นยังเนาะพี่ขอนี่เนาะ โอ้ยพี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับ โอ้ งามแฮงครับ เออ เห็นใน YouTube ครับ เออ แทนเตี้ยครับ สมหมายสาวโอ้ย งามครับเฮ็ดดีเฮ็ดดีแฮงครับ อ๋อ แจ่มเลย พี่ครับ สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ โอ้อยู่นี่คือฝนบ่ตกเนาะ
ตัวบ่ตกตัวเขา
อ้าวดอกลำโพงบ่พี่ขอ
แกนดอกนี้นั่น
โอ
หมาย้ถึงใช้ข้างในตัวนี้
โอ
ขาเบิดเอาไม่ได้ออกหรอก
้ <laughs> อะไรครับพี่ ตกอยู่ครับ พี่ครับมาบูชาเอานี่นำเพิ่นครับพี่น้อง
กำลังถอดเป่าฝุ่นออกแล้วพอดี
พี วี ยี่สิบเอ็ดครับผมเปลี่ยนใหม่ครับ อ้ารถแห่มางามคักแท้เห็นในรูปบ่ปานใดเดะ
เรียกว่า
อีหลีครับงามงาม
ร้ายบ่หรอ โอเพนง่ายบ่ ฮะ
อันไหนพี่
โอเพนง่ายบ่ขนาด
โอ้รอสปอนเซอร์อยู่ครับ
รอสปอนเซอร์อยู่
ครับ <laughs> ว่าสิเฮ็ดท้ายบัสก่อนจั่งสิเฮ็ดเขาให้เขาให้งบมาแล้วล่ะผมบ่ทันได้เฮ็ด อั่น รถทันได้งามซั้นดอก
เฮ็ดไว้กับเท่ได้ล่ะคันของกับเฮ็ดแตะไทยบัดไว้กับว่าได้เพี้ยนเด้
ครับ
เฮ็ดสีขาวเลย
หลังสงกรานต์พู้นก่อนล่ะอ้ายหาเงิน <laughs> นี่ครับผมชุดหน้าของเรา บ่จบบ่สิ้นอีหลีเนาะ เพราะว่าอันใดดีก็หานำเขาเดะ
อืมตัวนี้ดี
หือ
ตัวนี้ดีตัวนี้ดี
ตัวนี้ดีเลยล่ะติ
ดีกว่านั้นหลายดีกว่านั้นหลาย
<laughs> เอ้ยมีแต่ของไว้ใส่รถเพิ่นเดะนี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ให้ซะเปยัง
อะ
สองแท่นนี่ <laughs> ฮึ
บ่ดังบ่ดังเลยเนี่ยมันมีเช็คอยู่
เนี่ยมีปัญหาครับ
<coughs> อะไรครับ
เอาอันที่ไปสำรองมันมีปัญหาตอนนั้นไปเช็คอยู่
อืม
โอ้อันนึงบ่ดังอันนึงบ่ดังนี่
มันมีปัญหา ไอ้อันยังของยังของสวิตช์ด้านหลังอ่ะ
แม่นแต่ว่าเป็นสวิตช์ด้านหลัง
เนี่ยสวิตช์ด้านหลังต้องไป
อืม
ไอ้ก็ไล่เช็คไป เจ๊ใส่ยี่แค่หกแค่ก่อน
ครับอ้าย
เอ๊ะทำเอาเดี๋ยวไปเช็คก่อน
โอ้ยสิบแปดนิ้วหางละสามก็ได้ กำลังดี
แต่คันซี่นะครับนี่เป็นอยู่กันละสามเลย
<laughs>
ใส่มันจะปีละจังกว่าไม่ถึงสองปีสามปีหรือเปล่า
ไอ้พัดสองกับไส้ได้กี่
เออนี่เป็นนิ้วกันละสามเนี่ย ทั้งสองก็ใส่ แต่ดอกคลิปเนี่ยดอกไว้หา
สองหนึ่งสองห้า
ครับ อันนี้ผมสิไปใส่ตู้คว่ำนำอันหนึ่งแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ตู้ที่มันเหลือสองใบตัวหนึ่งแล้วก็
อ๋อแปลว่าขนาดนี้มียี่สิบดอกกันบ่
ครับสิใส่เพิ่มอีกครับอ้าย
แต่ดอกกล่องขนาดก็เอาอยู่หนาเอาหนารถอยู่
มันมันสิบแปดนิ้วไหมครับ มันต้องใช้จำนวนแหน่หน่อยหนึ่งผมว่าแหม
ครับ
บ่คือยี่สิบเอ็ดเนาะ
มันก็ได้คนละแบบเดีแต่ว่าถามว่ากระเรื่องดังฟังไงกับว่าว่าสิบแปด
แปดคันหนึ่งสิบแปดนิ้ว
อันนึงที่ก็ใส่ดี
ดังดีฟังได้
น้องผมว่าป๊าดของเขาคันหนึ่งคือดังแรงแท้มาเล่นอยู่ใดวะอยู่พุทไธสงบ่ปีกายนี่ จอบฟ้อนแม่น ข้างหลังบ่กวนเลยอ้ายเพิ่นว่าเดะ แต่แต่ว่าลูกกระหึ่มก็สู้ยี่สิบเอ็ดบ่ได้อย่างว่าเนาะครับเนาะลูกคมลูกหยังเนาะ
อัน
อ่ะครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมขออนุญาต จบไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ ฝากไว้นำกันแล้วกันครับผมรถแห่เก๋มิวสิคออนทัวร์ครับ
มันห้องทางหลังนะ
เอิ้นใช้เอิ้นหาได้เด้อครับผม
แต่ว่าไม่อยากได้จับ
ฝากติดตามทาง YouTube นำกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม